นี่ดูดูครับว่าดกจริงไหมต้นเนี้ย มันดกเกินไปครับ ดกจริงต้นเนี้ยแล้วสูงด้วยเนี่ยผมตัดทิ้ง สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในสวนอีกตามเคยนะครับ หยุดงานสามวันกลับมาบ้านก็ทำสวนอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอย่างอื่น นะมีทั้งทั้งปลูกทั้งตอนนะครับแล้วก็ ฉีดพวกฮอร์โมนนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปชมฝรั่งสายพันธุ์ดกนะครับคือดกมากจริงๆอ่ะดกเนี่ยดก ดกจนผมต้องตัดทิ้งครับเพราะมันมันต้นมันสูงเนาะแล้วมันห่อยากนะครับเนี่ยผมตัดทิ้งแล้วผมก็ เอาลงไว้ในบ่อปลา พอดีมันมี มีผลที่โดนแมลงวันทองเจาะครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็เกิดเป็นหนอนเป็นแมลงวันทองเพราะว่าที่สวนผมเนี่ย แมลงวันทองเยอะมาก ไปเดี๋ยวไปชมกันเลย นี่ครับ สายพันธุ์ที่บอกว่า ดกมากนะดกจน จนแบบยังไงครับดูดูกิ่งนะนี่กิ่งเขาเขาโน้มมันดกเกินเนี่ยครับเนี่ย ดกไหมครับ คือฝรั่งสายพันธุ์นี้คือ อ่าสายพันธุ์แตงโมซีกัวปาร่านะครับเนาะที่เป็นฝรั่งไส้แดงที่สวนผมเนี่ยมีฝรั่งหลากหลายสายพันธุ์ มีตั้งแต่หงเป่าสือเฟิ่นหงมี่หงจ้วนสือแตงโม กิมจูต่างๆนะครับเยอะนะนี่ต้นเนี้ยมันดกแล้วทำให้มันมันเอ็นครับ มันเอ็นคือถามว่า ถ้าฝรั่งดกเนี่ยมันก็เป็นข้อดีนะสำหรับคนที่ทำผลขายเนี่ย แต่ ในข้อดีมันก็มีมันก็มีข้อด้อยอยู่ว่า ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฝรั่งดกเนี่ย หนึ่งแหละถ้ามันดกเราต้องบำรุง ต้น นะครับใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนอย่างดีเลยเพราะว่าฝรั่ง แตงโมเนี่ยมัน มันเมล็ดค่อนข้างที่จะจะเยอะนิดนึงครับแต่ก็ไม่ไม่ถือว่ามากนะ เยอะกว่าหงเป่าสือและเฟิ่นหงมี่และหงจ้วนสือนะครับ คือถ้ามันดกเกินไปเนี่ย คือถ้าดูแลไม่ดีครับ คือลูกลูกเขาจะจะไม่ยาวจะออกกลมนะ แล้วก็เมล็ดจะเยอะขึ้นนี่นี่คือข้อข้อเสียของเขาเลยนะครับเมล็ดจะเยอะเยอะขึ้นผลไม่ยาวผลไม่ไม่สม่ำเสมอ คือเวลาเราห่อเนี่ย เราต้องเลือกอะครับเลือกกิ่งละกิ่งละผลพอนะ กิ่งละผลก็พอแล้วไม่ต้องห่อเยอะเราจะได้น้ำหนักได้ขนาดที่ ที่พอเหมาะที่พอดีกับ กับกิ่งครับ นี่ดูดูครับว่าดกจริงไหมครับฝรั่งแตงโมเนี่ย ขนาดกิ่งเดียวนะเนี่ยกิ่งเดียวนับนับดูสิครับเป็นสิบอ่ะเนี่ย นะครับเป็นสิบเลย กิ่งนี้เหมือนกัน กิ่งเดียวครับ นะเกือบสิบเหมือนกัน นี่นี่นี่เลยครับคือปัญหาครับดกเกินไป ดกเกินไปก็ไม่ดีนะครับ คือจะให้ดีก็ต้องพอดีครับพอดีเนาะตอนมาห่อเราก็ต้องเลือกนะ ว่าจะเอาลูกไหนผลไหนที่มันสวยๆอย่างเงี้ยครับ นะเดี๋ยวไปไปพาไปดูอีกที่ผมตัดทิ้ง ไปหลายต้นส่วนข้างหน้าเนี้ยเป็นหงเป่าสือมันสูงครับห่อห่อไม่ไหว ตัดทิ้งเหมือนกัน ตัดทิ้งตัดปลายครับทำสาว เพื่อสร้างกิ่งใหม่เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย มันดกเกินไปครับ ดกจริงต้นเนี้ยแล้วสูงด้วยเนี่ยผมตัดทิ้ง ตัดปลายทิ้งเลย เดี๋ยวดูก่อน กิ่งที่ตัดทิ้งมันเป็นไงบ้าง ตัดทิ้งไปเยอะครับ มันดกดกจริงครับ ฝรั่งสายพันธุ์นี้ต้องบอกว่า ดกตั้งแต่เกิดครับฝรั่งแตงโมเนี่ยเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ที่น่าปลูกนะครับสำหรับใครที่กำลังคิดอยาก อยากจะปลูกฝรั่งไส้แดงสายพันธุ์ไต้หวันเนี่ยผม แนะนำอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าปลูกก็คือ ฝรั่งแตงโมซีกัวปาร่าครับปลูก ก็คือดกแน่นอนไม่ต้อง ไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องอะไรเรื่องของใส่ปงใส่ปุ๋ยอะไรไม่คือมันมันดกตั้งแต่เกิดนะครับนะ มันก็เป็นข้อดีในข้อดีมันก็มีข้อด้อยอยู่นะเราต้องมาตัดลูกทิ้งนะครับเพื่อที่เลือกเลือกลูกใหม่ห่อแล้วก็ถ้ามันต้นสูงเนี่ย เราห่อไม่ถึงมันก็อาจจะเป็นแมลงวันทองได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้พาทุกคนมาชม ฝรั่งสายพันธุ์ดกแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม